เรื่องราวที่จะพาคุณไปสำรวจจิตใจมนุษย์ ผ่านดวงตาของอมนุษย์ผู้เฝ้ามอง วันนี้เราจะเริ่มต้นการเดินทางอันแปลกประหลาดนี้ด้วยกันนะคะ เรื่องราวของเราเริ่มต้นขึ้นในดินแดนอันมืดมิด ไร้รูป ไร้เสียง ที่ซึ่งกาลเวลาและความรู้สึกดูเหมือนจะไร้ความหมาย สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้ง พอดแคสต์แนวธรรมะผสมข้อคิดกับ Veyradee นะคะ ณที่แห่งนั้นมีเพียงสิ่งหนึ่งที่คงอยู่ คือห้วงสำนึกอันเก่าแก่ของอมนุษย์ตนหนึ่ง ที่พวกเราจะขอเรียกว่าอสูร มันไม่ใช่ปีศาจที่น่าเกลียดน่ากลัวอย่างที่เราจินตนาการ แต่มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดำรงอยู่มานับพันปี มีพลังอำนาจที่คนธรรมดาไม่อาจเข้าใจ แต่ที่น่าสนใจยิ่งกว่าพลังของมัน คือวิถีชีวิตอันเดียวดายที่ผูกติดอยู่กับวัตถุวิเศษชิ้นหนึ่ง นั่นคือกระจก กระจกบานใหญ่ที่ไม่ได้สะท้อนภาพของผู้ที่อยู่เบื้องหน้า แต่มันสะท้อนภาพของโลกมนุษย์ทุกซอกทุกมุม ภาพที่เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย ภาพของอารยธรรมที่รุ่งเรืองและล่มสลาย ภาพของผู้คนนับล้านที่เกิด แก่ เจ็บตาย หมุนเวียนเปลี่ยนผันไปไม่รู้จบ อสูรตนนี้ใช้เวลาชั่วชีวิตของมันเฝ้ามองโลกมนุษย์ผ่านกระจกวิเศษบานนั้น มันเคยเห็นยุคที่มนุษย์ยังใช้หินเป็นอาวุธ เห็นการสร้างพีระมิดอันยิ่งใหญ่ เห็นสงครามครูเสด เห็นการปฏิวัติอุตสาหกรรม และทุกครั้งที่มันมอง มันมักจะรู้สึกเหมือนเป็นผู้ชมละครโรงใหญ่ที่ไม่มีวันจบ ผู้ชมที่นั่งอยู่บนอัฒจันทร์ที่ห่างไกล ไม่มีส่วนร่วม ไม่มีความรู้สึกผูกพันใดๆกับสิ่งที่เห็น ดวงตาของมันมองผ่านมนุษย์ราวกับมองผ่านฝุ่นผงที่ลอยวนในอากาศ เป็นเพียงองค์ประกอบเล็กๆ ที่ไม่สำคัญในจักรวาลอันกว้างใหญ่สำหรับมัน มันเคยเห็นความรัก เห็นความเกลียดชัง เห็นความโลภ เห็นความริษยา เห็นความเสียสละ และเห็นความเห็นแก่ตัว มันเห็นทุกแง่มุมของมนุษย์ และส่วนใหญ่แล้ว มันมักจะพบว่ามนุษย์นั้นช่างเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าเบื่อหน่าย เต็มไปด้วยความซับซ้อนที่นำไปสู่ความทุกข์ไม่รู้จบ บางครั้งมันก็รู้สึกรำคาญใจที่เห็นมนุษย์ทำเรื่องโง่ๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ก็ไม่เคยมีสิ่งใดดึงดูดความสนใจของมันได้นานพอ จะทำให้มันรู้สึกอะไรจริงๆจัง นอกจากการเฝ้ามองและวิเคราะห์อย่างเย็นชา จนกระทั่งวันหนึ่ง ในช่วงเวลาหนึ่งที่มันกำลังเฝ้ามองภาพของเมืองใหญ่แห่งหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยตึกราวฟ้าและผู้คนที่เร่งรีบ วิ่งไล่ตามความฝันของตัวเอง จู่ๆสายตาของมันก็หยุดชะงักลงที่มุมเล็กๆ มุมหนึ่งของภาพ ในตรอกซอยแคบๆ ที่ดูเหมือนจะถูกลืมเลือนจากความวุ่นวายของเมือง มีบ้านไม้เก่าๆหลังหนึ่ง ผนังสีซีดจาง ประตูไม้ที่ดูเหมือนจะพร้อมหลุดร่วงได้ทุกเมื่อ แต่สิ่งที่ไม่เก่าแก่เท่าบ้านหลังนั้น คือชีวิตที่อาศัยอยู่ภายใน สายตาของอสูรจับจ้องไปที่หญิงชราคนหนึ่ง เธอเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ ผมสีดอกเหลาที่มวยเอาไว้หลวมๆ ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งกาลเวลา แต่ในดวงตาของเธอนั้นกลับมีประกายความอ่อนโยนที่ประหลาด มันไม่เคยเห็นประกายแบบนี้มานานแสนนาน ประกายที่ไม่ใช่ความสุขล้น ไม่ใช่ความเศร้าโศก แต่เป็นความสงบที่อบอุ่น เหมือนแสงตะวันยามเช้าที่ส่องผ่านม่านหมอก
อสูรตัดสินใจที่จะเฝ้ามองยายชราผู้นั้น มันไม่รู้ว่าทำไม มันเพียงแค่รู้สึกเหมือนถูกดึงดูดด้วยแรงบางอย่างที่มันไม่อาจเข้าใจ มันเฝ้ามองกิจวัตรประจำวันของยายชราทุกวัน ตั้งแต่เช้าตรู่ที่แสงอาทิตย์ยังไม่ทอดส่องเต็มที่ ยายจะลุกขึ้นมาตักบาตรพระสงฆ์ที่เดินผ่านมา เสียงสวดมนต์แผ่วเบาที่ดังออกมาจากริมฝีปากของยายนั้น ช่างต่างจากเสียงอึกทึกครึกโครมของโลกภายนอก มันเป็นเสียงที่เหมือนจะทำให้จิตใจของอสูรสั่นสะเทือนเบาๆ อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน หลังจากนั้นยายจะเริ่มรดน้ำต้นไม้เล็กๆ น้อยๆ ที่ปลูกไว้รอบบ้าน ดอกไม้พื้นๆ ที่ไม่มีราคาค่างวดอะไร แต่ยายดูแลมันด้วยความรัก ความเอาใจใส่ ราวกับว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีค่าที่สุดในโลก อสูรเคยเห็นมนุษย์บางคนดูแลดอกไม้สวยๆ ราคาแพง เพื่อประดับบารมี แต่การกระทำของยายชรานั้นแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง มันไม่ใช่เพื่อแสดงออก ไม่ใช่เพื่อประดับประดา แต่มันเป็นการกระทำที่บริสุทธิ์ เป็นการกระทำที่ออกมาจากใจที่เปี่ยมด้วยความเมตตาอย่างแท้จริง บ่อยครั้งที่อสูรเห็นยายชรา นั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้หน้าบ้าน สายตาของเธอทอดมองออกไปที่ถนนที่ผู้คนเดินผ่านไปมา บางครั้งก็มีเด็กๆมาวิ่งเล่นใกล้ๆ ยายจะก็ยิ้มให้พวกเขาอย่างอ่อนโยน บางทีก็มีแมวจรจัดที่เดินโซเซผ่านมา ยายก็จะแบ่งปันข้าวปลาอาหารให้พวกมัน แม้ว่าอาหารของยายเองก็ดูเหมือนจะมีไม่มากนัก แต่เธอก็ไม่เคยลังเลที่จะแบ่งปันสิ่งที่เธอมี อสูรเคยเห็นมนุษย์แย่งชิงกันเพื่ออาหารที่ดีที่สุด เพื่อที่อยู่อาศัยที่หรูหราที่สุด แต่ยายชราคนนี้กลับแสดงให้เห็นถึงอีกด้านหนึ่งของมนุษย์ ด้านที่มันไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นอย่างชัดเจน ในโลกที่มันเฝ้ามองมานานนับพันปี วันหนึ่ง มีเด็กชายตัวเล็กๆ คนหนึ่งทำไอศครีมหล่นพื้น ยายชราเห็นเข้า เธอไม่ได้หัวเราะเยาะหรือตำหนิ แต่เธอกลับเดินเข้าไปหาเด็กน้อยนั้นอย่างช้าๆ แล้วก้มลงเก็บไอศครีมที่เปื้อนพื้นขึ้นมาทิ้งในถังขยะ จากนั้นเธอหยิบเงินเหรียญไม่กี่เหรียญจากกระเป๋าผ้าเล็กๆของเธอ ยื่นให้กับเด็กชายคนนั้น พร้อมกับรอยยิ้มที่อบอุ่น ราวกับแสงอาทิตย์ยามบ่าย เด็กชายมองยายชราด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความสงสัย แต่เมื่อเขารับเหรียญเหล่านั้นมา และเดินไปซื้อไอศครีมอันใหม่ รอยยิ้มเล็กๆ ก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา อสูรเฝ้ามองเหตุการณ์นั้นอย่างเงียบงัน มันไม่เข้าใจว่าทำไมยายชราถึงทำเช่นนั้น มันไม่มีผลประโยชน์อะไรจะได้รับจากการกระทำนั้น ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครยกย่อง แต่เธอก็ยังคงทำ มันไม่ใช่แค่การช่วยเหลือ แต่เป็นการแสดงออกถึงความเข้าใจในความรู้สึกของผู้อื่น ความเห็นอกเห็นใจที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนใดๆ เมื่อเวลาผ่านไป อสูรก็เริ่มสังเกตเห็นว่าชีวิตของยายชรานั้นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เธอไม่ได้มีฐานะร่ำรวย ไม่ได้มีลูกหลานมากมายรายล้อม เธออยู่คนเดียวในบ้านหลังเล็กๆนั้น แต่ถึงแม้จะเผชิญกับความยากลำบาก และบางครั้งก็ความโดดเดี่ยว ยายก็ไม่เคยแสดงความทุกข์ร้อนออกมาให้เห็นอย่างชัดเจน เธอเพียงแค่ยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตด้วยความสงบ และยังคงใช้ชีวิตด้วยการทำความดีเล็กๆ น้อยๆ ในทุกๆวัน อสูรเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงบางอย่างภายในตัวมันเอง ความเย็นชาที่เคยมีมานานเริ่มมีรอยร้าว ความเบื่อหน่ายเริ่มถูกแทนที่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น มันพยายามทำความเข้าใจว่า อะไรคือสิ่งที่ขับเคลื่อนยายชราคนนี้ให้ทำสิ่งเหล่านี้ ทำไมเธอถึงยังยิ้มได้ แม้ในยามที่โลกภายนอกดูเหมือนจะไม่เป็นใจ ทำไมเธอถึงยังแบ่งปัน แม้ว่าเธอเองก็มีไม่มากนัก มันคืออะไรที่ทำให้มนุษย์คนหนึ่งสามารถดำรงชีวิตอยู่ด้วยความเมตตาได้ถึงเพียงนี้
มันพยายามใช้พลังของมันวิเคราะห์ แต่พลังของมันดูเหมือนจะไร้ประโยชน์ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับความรู้สึกที่บริสุทธิ์เช่นนี้ กระจกวิเศษของมันสามารถแสดงภาพได้ทุกสิ่ง แต่ไม่สามารถอธิบายความรู้สึกภายในจิตใจของมนุษย์ได้ทั้งหมด มันเห็นการกระทำแต่ไม่อาจสัมผัสถึงเจตนาที่แท้จริงได้โดยตรง เว้นแต่จะเฝ้าสังเกตอย่างลึกซึ้งและละเอียดอ่อน และยิ่งมันเฝ้าสังเกตยายชรามากขึ้นเท่าไหร่ มันก็ยิ่งรู้สึกเหมือนมีบางสิ่ง บางอย่างกำลังเติบโตขึ้นภายในจิตสำนึกอันเก่าแก่ของมัน ค่ำคืนหนึ่ง อสูรเฝ้ามองยายชราที่กำลังนั่งสมาธิอยู่บนพื้นบ้าน แสงเทียนสว่างไสวอยู่ตรงหน้าเธอ ใบหน้าของเธอดูสงบนิ่ง ราวกับว่าจิตใจของเธอได้หลุดพ้นจากโลกภายนอกไปแล้ว อสูรไม่เคยเห็นมนุษย์คนใดสงบได้ถึงเพียงนี้มาก่อน มันเคยเห็นนักบวชผู้ยิ่งใหญ่ เคยเห็นกษัตริย์ผู้ทรงปัญญา แต่ความสงบของยายชราคนนี้ มันเป็นความสงบที่แตกต่างออกไป มันไม่ใช่ความสงบที่มาจากการฝึกฝนอย่างเคร่งครัด แต่เป็นความสงบที่มาจากภายในจิตใจที่บริสุทธิ์ ที่เปี่ยมด้วยความเมตตาและกรุณา ในขณะที่ยายชรานั่งสมาธิอยู่นั้น อสูรก็รู้สึกถึงกระแสพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมาจากตัวเธอ มันเป็นพลังงานที่มองไม่เห็น แต่สัมผัสได้ เป็นพลังงานแห่งความสงบเย็น พลังงานแห่งความรักที่ไม่มีเงื่อนไข มันไม่ใช่พลังอำนาจที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ แต่มันเป็นพลังที่สามารถเยียวยาจิตใจ ทำให้เกิดความอบอุ่นภายใน อสูรซึ่งมีจิตสำนึกที่เย็นชามานานนับพันปี เริ่มรู้สึกถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านเข้ามาในจิตวิญญาณของมัน เป็นความรู้สึกที่ใหม่และน่าประหลาดใจอย่างยิ่ง มันเริ่มตระหนักว่าสิ่งที่ยายชราทำนั้นไม่ใช่แค่การทำความดี แต่เป็นการฝึกฝนจิตใจให้บริสุทธิ์ การฝึกฝนที่ทำให้จิตใจของเธอเปี่ยมด้วยเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา ในขณะที่ยายชรานั่งสมาธิอยู่นั้น อสูรก็รู้สึกถึงกระแสพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมาจากตัวเธอ มันเป็นพลังงานที่มองไม่เห็น แต่สัมผัสได้ เป็นพลังงานแห่งความสงบเย็น พลังงานแห่งความรักที่ไม่มีเงื่อนไข มันไม่ใช่พลังอำนาจที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ แต่มันเป็นพลังที่สามารถเยียวยาจิตใจ ทำให้เกิดความอบอุ่นภายใน อสูรซึ่งมีจิตสำนึกที่เย็นชามานานนับพันปี เริ่มรู้สึกถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านเข้ามาในจิตวิญญาณของมัน เป็นความรู้สึกที่ใหม่และน่าประหลาดใจอย่างยิ่ง มันเริ่มตระหนักว่าสิ่งที่ยายชราทำนั้นไม่ใช่แค่การทำความดี แต่เป็นการฝึกฝนจิตใจให้บริสุทธิ์ การฝึกฝนที่ทำให้จิตใจของเธอเปี่ยมด้วยเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา สิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสอน สิ่งที่มันเคยได้ยินมานานแสนนานจากการเฝ้ามองศาสนาต่างๆในโลกมนุษย์ แต่ไม่เคยเข้าใจแก่นแท้ของมันเลย จนกระทั่งได้เห็นการกระทำของยายชราผู้นี้ การเฝ้ามองยายชราทำให้เกิดคำถามมากมายในจิตใจของอสูร มันเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า ชีวิตที่ไร้จุดหมายของมันมีค่าอะไรกันแน่ การมีพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่ แต่กลับไม่เคยสร้างสรรค์สิ่งใด ไม่เคยให้ความรักความเมตตาต่อใคร มันต่างๆอะไรกับการไม่มีอยู่จริง ยายชราคนนี้ ผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่ไม่มีอำนาจใดๆ แต่กลับสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ในโลกของเธอ สามารถสร้างรอยยิ้มบนใบหน้าของเด็ก สามารถให้ความอบอุ่นแก่สัตว์จรจัด สามารถเป็นผู้ปลอบโลมจิตใจของเพื่อนบ้านได้ ด้วยคำพูดและรอยยิ้มที่จริงใจ มันเริ่มรู้สึกถึงความอยากที่จะเข้าใจโลกมนุษย์ในอีกแง่มุมหนึ่ง ไม่ใช่ในแง่มุมของความโลภ ความโกรธ ความหลง ที่มันเคยเห็นมาโดยตลอด แต่มันอยากเข้าใจในแง่มุมของความเมตตา ความกรุณา ความรักที่บริสุทธิ์ มันอยากรู้ว่าอะไรคือความสุขที่แท้จริงที่ยายชราคนนี้สัมผัสได้ และความสุขนั้นมันจะสามารถเข้าถึงได้หรือไม่ ในคืนนั้นเมื่อยายชราเข้านอนแล้ว อสูรยังคงเฝ้ามองกระจกวิเศษของมัน มันมองเห็นเงาสะท้อนของตัวมันเองในบางครั้ง ในกระจกที่ว่างเปล่า ไม่สะท้อนโลกมนุษย์ เงาของมันดูมืดมิด เย็นชาและเดียวดาย มันรู้สึกถึงความว่างเปล่าที่กัดกินจิตใจมานานนับพันปี และเป็นครั้งแรกที่มันรู้สึกถึงความปรารถนาที่จะเปลี่ยนแปลง ความปรารถนาที่จะสัมผัสถึงความอบอุ่นที่มันได้เห็นจากยายชรา ความปรารถนาที่จะเข้าใจความหมายของคำว่าเมตตาและกรุณา
นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางของอสูรตนนี้ การเดินทางที่จะพาให้มันได้สัมผัสกับความรู้สึกที่มันไม่เคยรู้จักมาก่อน การเดินทางที่อาจเปลี่ยนแปลงจิตสำนึกของมันไปตลอดกาล และนี่คือสิ่งที่เราอยากชวนให้ท่านผู้ฟังได้ลองคิดตามไปด้วยกันนะคะว่า การกระทำเล็กๆ น้อยๆ ของคนธรรมดาคนหนึ่ง สามารถสร้างแรงกระเพื่อมในจิตใจของผู้เฝ้ามองได้อย่างไร และทำไมความเมตตาจึงเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สามารถทะลุทะลวง แม้กระทั่งกำแพงแห่งความเย็นชาที่ก่อตัวมานานนับพันปีได้ จากเรื่องราวของยายชรา เราจะเห็นว่าความเมตตาและกรุณาไม่ใช่เรื่องยากที่ต้องไปแสวงหาจากที่ไหนไกลๆ แต่มันเริ่มต้นได้ง่ายๆ จากการกระทำในชีวิตประจำวันของเราทุกคน บางครั้งเราอาจคิดว่าการช่วยเหลือผู้อื่นต้องเป็นการกระทำที่ยิ่งใหญ่ ต้องใช้เงินทองมากมาย แต่ยายชราได้แสดงให้เราเห็นว่า แค่รอยยิ้มคำพูดที่อ่อนโยน การแบ่งปันสิ่งเล็กๆ น้อยๆ หรือแม้แต่การนั่งสมาธิเพื่อแผ่เมตตาออกไป ก็สามารถสร้างพลังงานที่ดีงามให้กับโลกใบนี้ได้แล้ว สิ่งสำคัญที่เราได้เรียนรู้จากยายชรา คือการใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ สัตว์ หรือแม้แต่พืชพันธุ์ต่างๆ ความเมตตาเริ่มต้นจากการที่เราเข้าใจในความทุกข์ของผู้อื่น และปรารถนาให้พวกเขาพ้นจากความทุกข์นั้น ส่วนกรุณาคือการลงมือทำเพื่อบรรเทาความทุกข์นั้น ตัวอย่างเช่น เมื่อยายชราเห็นเด็กทำไอศครีมหล่น เธอไม่ได้เพียงแค่รู้สึกสงสาร นั่นคือเมตตา แต่เธอเดินเข้าไปช่วยปลอบโยน และให้เงินซื้ออันใหม่ นั่นคือกรุณา ในชีวิตประจำวันของเรา เราสามารถนำหลักธรรมนี้มาปรับใช้ได้อย่างไรบ้างคะ ลองเริ่มจากการสังเกตสิ่งรอบตัวเราให้มากขึ้น ดูว่ามีใครที่เราสามารถให้ความช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ ได้บ้าง บางทีอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดูเหนื่อยล้า เราอาจจะแค่ถามไถ่ด้วยความห่วงใย หรือเสนอตัวช่วยแบ่งเบาภาระเล็กๆ น้อยๆ บางทีอาจจะเป็นสัตว์จรจัดที่เราพบเจอ เราอาจจะแบ่งปันอาหารเล็กน้อย หรือแค่ยิ้มให้ด้วยความเมตตา สิ่งเหล่านี้อาจดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่พลังของมันสามารถสร้างความอบอุ่นในใจของเราและผู้รับได้อย่างคาดไม่ถึงเลยค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือการฝึกฝนจิตใจของเราให้สงบและมีสติเหมือนที่ยายชรานั่งสมาธิ การฝึกสมาธิหรือการเจริญสติในชีวิตประจำวัน ไม่จำเป็นต้องนั่งขัดสมาธิเป็นชั่วโมงเสมอไป
เราสามารถฝึกได้ง่าย ๆ ด้วยการทำสิ่งต่างๆ ด้วยความตั้งใจและความรู้สึก เช่น การกินข้าวอย่างมีสติ รับรู้รส กลิ่น สัมผัส การเดินอย่างมีสติ รับรู้ก้าวเท้าของเรา การหายใจอย่างมีสติ รับรู้ลมหายใจเข้าออก เมื่อจิตใจของเราสงบและมีสติ เราก็จะสามารถมองเห็นโลก และผู้คนรอบตัวเราด้วยสายตาที่เปิดกว้าง และเปี่ยมด้วยความเมตตามากขึ้นค่ะ เราจะเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น และลดการตัดสินหรือวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่นลง เพราะฉะนั้น วันนี้อยากชวนทุกท่านให้ลองมองดูชีวิตรอบตัวเราอีกครั้ง ด้วยสายตาที่เปี่ยมเมตตา ลองเริ่มจากการให้รอยยิ้มกับคนแปลกหน้า ลองกล่าวคำขอบคุณอย่างจริงใจกับคนที่ช่วยเหลือเรา ลองแบ่งปันความสุขเล็กๆ น้อยๆ ให้กับคนรอบข้าง และที่สำคัญที่สุดคือ ลองแบ่งปันความเมตตาให้กับตัวเราเองด้วยนะคะ เพราะก่อนที่เราจะรักและเมตตาผู้อื่นได้อย่างแท้จริง เราต้องรู้จักที่จะรักและเมตตาตัวเองเสียก่อน การให้อภัยตัวเอง การเข้าใจในข้อบกพร่องของตัวเอง และการดูแลจิตใจของเราให้ดี สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นการเริ่มต้นของความเมตตาที่แข็งแกร่งค่ะ
อสูรในกระจกได้เริ่มต้นการเดินทางของมันแล้ว ส่วนการเดินทางของพวกเรานั้นจะเป็นอย่างไรต่อไป ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกมองโลกและปฏิบัติต่อโลกใบนี้ด้วยสายตาแบบไหน อสูรยังคงเฝ้ามองโลกมนุษย์ต่อไป และมันยังคงเฝ้ามองยายชราคนนั้น ด้วยความหวังและความอยากรู้อยากเห็นที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เรื่องราวของพวกเขายังไม่จบลงง่ายๆแน่นอนค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและเมตตาต่อกันค่ะ